สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน คลิปนี้ เราจะมากล่าวถึงกล่องดำนะครับกล่องดำทำพิษ นะ เพราะเท่าที่เราทราบมากันตั้งนานแล้วนะครับ <coughs> โอ้เป็น เป็นปีนะครับเนาะเป็นปีนะครับตอนแรกเราคิดว่ากล่องดำเนี่ย คงจะเป็นเครื่องดักฟังอของใครบางคน นี่นะครับ <coughs> ท้ายที่สุดแล้วนะครับ อพอเราทราบมานะครับจากปาก ทนายนนท์นะว่ากล่องดำมันเป็นแค่คอนเทนต์ นะครับกล่องดำเป็นแค่คอนเทนต์ มันนึกแล้วมันเจ็บในหัวใจไหมล่ะครับเห็น เอฟ ซี นะครับคงจะผิดหวังกันเป็นแถวเป็นแถวบางคนก็ชอบอกชอบใจนะครับเออบางคนก็ชอบอกชอบใจ นะครับตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้ยินมาตอนแรกเราคิดว่านะครับเออเหมือนดังที่นะครับหลายคนวิเคราะห์นะครับว่ากล่องดำน่าจะเป็นของคนนั้นน่าจะเป็นของคนนี้ อะไรหลายๆคนนะครับตอนนั้นก็มุ่งเป้าไปที่นะครับเอ่อ หมอปลานะครับ <coughs> ตั้งตั้งเป้าไปที่หมอปลานะครับจน หมอปลาต้องออกมาโต้แย้งไม่เกี่ยวกับเขานะครับ ไม่เกี่ยวกับเขานะครับแต่นะครับมันมันพอมาถึงวันนี้มันก็ช้าไปซะแล้วนะครับนะมันทำให้หมอปลานะครับกับกลุ่มทีมงานของเขาน่ะได้รับความเสียหายไปแล้วนะครับท้ายที่สุดแล้วเรื่องก็แดงขึ้น นะครับเรื่องก็แดงขึ้นมาจนถึงจนถึงทุกวันนี้นะครับ แท้ที่จริงแล้วนะครับมันเป็นแค่คอนเทนต์นะครับของจำเลยนะครับตอนนั้น ตอนนั้นอยู่ในกลุ่มนั้นนะครับอยู่อยู่อยู่ในกลุ่มกลุ่มเก่าๆเห็นไหมล่ะ นะครับ เออนี่แหละครับมันก็น่าแปลกนะครับตอนแรกนะครับเออมันมาตกอยู่ในในซอกกอเกียนะครับอยู่ตั้งนานนะครับเห็นไหมล่ะเอออยู่ตั้งนานนะครับไปเห็นเอออยู่ตั้งนานก็ไม่รู้ว่าของใครเป็นของใครอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับมันเป็นคอนเทนต์ นะครับเออเขาสร้างคอนเทนต์คือไม่มีอะไรจะเล่นนะครับก็คือพยายาม ทำให้ตัวเองเนี่ยโด่งดังนะครับโดดเด่นแล้วก็โด่งดังนะคิดว่าต้องมีคนคอยนะครับ จับผิดจับจุดอะไรอย่างนี้ นะครับทำให้ตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์นะครับบริสุทธิ์ผุดผ่องขึ้นไปนะครับแท้ที่จริงแล้วนะครับเรามาทราบกันว่า กล่องดำเป็นคอนเทนต์นะครับ การทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับมันเหมือนกับการหลอก เอฟ ซี นะครับเออนะครับการหลอก เอฟ ซี นะครับ นะครับ เอฟ ซี หลายคนนะครับเอ่อที่เอ่อที่ถอนตัวออกไปจากกลุ่มนี้นะครับกลุ่มจำเลยนี่นะนะครับลุงมงคลว่าโชคดีแล้ว นะครับ โชคดีแล้วนะครับแล้วต่อไปในวันข้างหน้าเนี่ยเขาจะหลอก เอฟ ซี อีกเท่าไหร่ล่ะ เห็นไหมเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็หลอกมาหลายสิบครั้งแล้วนะครับหลอกมาหลายสิบครั้งแล้วนะครับหลอกครั้งแล้วครั้งเล่านะครับท้ายที่สุดวันนี้นะครับใครๆก็รู้แล้วว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเออเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นคอนเทนต์นะครับเขาเรียกว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์บาปนะครับน่าจะเป็นคอนเทนต์บาปหลอกให้นะครับเอ่อ เอฟ ซี หรือว่าเอ่อคนอื่นเนี่ยนะครับ เอ่อไปหลงมัวเมานะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นบุคคลวิเศษวิโส นะครับมีแต่คนเขาคอยอยากจะให้ร้ายป้ายสีเนี่ยท้ายที่จริงแล้วตัวเองให้ร้ายตัวเองแล้วก็ไปโทษคนอื่น นะครับ สร้างคอนเทนต์ขึ้นมานะครับเหมือนคนอื่นมาใส่ร้ายตัวเอง นะครับจริงๆแล้วพอเรื่องเปิดเผยออกมาแล้วนะครับตัวเองนะสร้างนะครับ สร้างคอนเทนต์เอ่อคือต้องการให้ตัวเองบริสุทธิ์นะครับต้องการให้ตัวเองบริสุทธิ์ นะครับแล้วก็โยนขี้ให้คนอื่น นะโยนขี้ให้คนอื่น นะครับนี่แหละครับคนดี นะครับนี่แหละครับนักบุญ นะครับเขาเรียกว่านักบุญจอมปลอมนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เป็นแบบนักบุญจอมปลอมเหมือนกับต้นพระป่ากฐินนี่แหละครับ นะเหมือนที่เราเรารู้เราทราบกันอยู่ทุกวันนี้นะครับมันเป็นนักบุญจอมปลอมนะครับแล้วมันจะสร้าง ขึ้นมาอีกกี่หลายสิบ อีกอีกกี่ร้อยคอนเทนต์ล่ะครับเห็นไหมเท่าที่เราเห็นมาแต่ละอย่างเนี่ยนะมันเป็นคอนเทนต์ทั้งนั้น นะครับ เห็นไหมตั้งแต่คอนเทนต์ทำให้ตัวเองบริสุทธิ์ นะครับทำคอนเทนต์ให้คนอื่นเขาสงสาร นะครับ เห็นไหมแท้ที่จริงแล้วนะครับ ใต้หน้ากากจริงๆนะครับ บุคคลบุคคลนี้นะครับบุคคลเออคือจำเลยคู่นี้ไม่น่าสงสารดังที่ คอนเทนต์ที่เขาสร้างกันขึ้นมานะครับ มันเป็นมันมันช่างเป็นคอนเทนต์บาปเหลือเกินครับมันมันยากที่จะสรรหานะครับคำพรรณนาอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอ่อมามาว่ามาด่ามามาพูดกับจำเลยนะครับสองตัวนี้นะครับมันจริงๆนะครับ เออมันทำให้ผิดหวังนะครับเห็นไหมทำให้ เอฟ ซี หลายคนผิดหวังนะครับเนี่ยเห็นไหม มันไม่ต่างกับพวกมิจฉาชีพนะครับในทางด้านโซเชียลนะครับแม้แต่นะครับตอนนั้นนะครับทนายนอนนาก็ยังต้องร่วมมือกับเขาด้วยนะครับสร้างคอนเทนต์นะครับเห็นว่าคนกำลังติดตามคนกำลังดีคนอะไรอะไรนี่นะครับสร้างคอนเทนต์ให้ตัวเองนี่เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับเป็นผู้ที่น่าติดตามนะครับเรื่องทั้งหมดเนี่ยน่าเหมือนกับคนอื่นเขาพยายามคอยกลั่นแกล้ง นะครับแท้ที่จริงแล้วนะครับเขาเป็นคนที่สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเองทั้งนั้น นะครับ เรื่องแบบนี้นะครับเรื่องแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไป เราอย่าไปคิดนะครับ เราอย่าไปคิด นะครับว่าบุคคลบุคคลนี้จะบริสุทธิ์เหมือนดังที่เราคิดไว้นะครับมันไม่ใช่ผ้าที่สะอาดแล้ว นะครับ ไม่ใช่ผ้าที่สะอาดแล้ว นะครับเขาหลอกคนอื่นมาตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่วันแรกนะครับที่เกิดคดีนี้ขึ้นมา เขารู้นะครับเขารู้จุดว่าจะหลอกยังไง นะครับบุคคลนี้เป็นบุคคลที่ฉลาดแกมโกงนะครับอาศัยนะครับ เอ่ออาศัยความสงสารนะครับของบุคคลทั่วไปอาศัยนะครับเอ่อเขาเรียกว่าดึงสายบุญนะครับ ดึง เอฟ ซี สายบุญเข้ามาร่วมกับตัวเอง นะครับ จริงๆแล้วตัวเองนะครับไม่ใช่บุญดังที่คิดหรอก นะครับไม่ได้บุญดังที่คิด นะครับจำเลยคนนี้นะครับไม่ได้เป็นคนบุญอย่างที่คิดนะครับ เพียงแต่ว่าเขาไปดึงนะครับเขาไปดึงนะครับสายบุญต่างๆ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี สายบุญเขาอาจจะมาด้วยบุญจริงนะครับเขาสายบุญจริงนะครับ จำเลยคนนี้เลยแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มของคนบุญ นะครับ ใช้นะครับจิตสำนึกของมิจฉาชีพเข้าไปล่อไปลวงไปหลอกนะครับจนเป็นผลสำเร็จนะครับจนสายบุญเขานะครับเชื่อ จนเข้าหัวจิตหัวใจจนเข้าเส้นเลือดว่านะครับจำเลยคนนี้ก็คือนะครับนักบุญนะครับแท้ที่จริงแล้วนะครับเขาคือนักบาปตัวยง นะครับแท้ที่จริงแล้วนะครับจำเลยคู่นี้นะครับสองตัวเนี่ยก็คือนักบาปตัวยงนะครับเราคอยสังเกตนะครับนะครับกลุ่มบริวารของเขาเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพวกมิจฉาชีพ นะครับฉ้อโกงคนอื่น นะครับเป็นอาจิน นะครับเขาก็จะเป็นคนกลุ่มประเภทพวกนี้นะครับที่ ที่ลุงมงคลนะครับ หนีหรือว่าห่างออกมาเนี่ยก็เพราะเป็นด้วยเหตุนี้แหละครับ เห็นไหมคนดีมันไม่มีหรอกครับ นะที่จะไปสมคบร่วมคิดกับ นะครับไอ้พวก มิจฉาชีพพวกหลอกลวงนะครับมันจะมีแต่พวกเดียวกันทั้งนั้นนะครับที่จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นเท่าที่ผ่านมาพวกเราทั้งหลายนะครับรวมทั้งลุงมงคลก็โดนหลอกมาทั้งนั้นนะครับก็ดีใจกับ เอฟ ซี นะครับหลายนะครับหลายหมื่นคนนะครับที่ตีตัวออกห่างออกมาจนได้ตีตัวห่างออกมาจนได้ นะครับ นี่แหละครับเราไปดูคอนเทนต์ กล่องดำนะครับเมื่อก่อนก็มีหลายคนนะครับร่วมหัวจมลงร่วมหัวจมท้ายด้วยกันแม้แต่กระทั่งทนายก็ยังร่วมหัวทนายบางคนนะครับทนายนอนนานะครับก็ยังร่วมหัวจมท้ายกับคนในกลุ่มเหล่านี้นะครับ แวบแวบ แวบแวบ แวบแวบอย่างนี้นะครับเห็นไหมท้ายที่สุดก็ออกมารับแล้วว่าเป็นคอนเทนต์ นะครับเออนะครับกองดานเห็นไหมล่ะนะครับ ตอนแรกบอกว่าแจ้งความแล้ว เอาไปเอามานะครับจนถึงเดี๋ยวนี้นะครับเอ่อพอเอ่อพอแตกแยกกันแล้วนะครับก็มาแบไตกันแล้วไม่ใช่นะครับเอ่อไม่ใช่ไม่ยังไม่ได้แจ้งความนะครับเพียงแค่ขอไปตรวจสอบ เห็นไหมล่ะขอไปตรวจสอบแค่นั้น นะครับท้ายที่สุดแล้วมันก็ตรวจสอบไม่ได้ นะครับมันก็ตรวจสอบไม่ได้การที่จะตรวจสอบได้คุณต้องมีใบแจ้งความไง นะครับคุณต้องมีใบแจ้งความนะถ้าตรวจสอบได้คุณต้องแจ้งความก่อน นะครับถ้าไม่มีแจ้งความเนี่ยคุณจะตรวจสอบไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องพวกนี้นะครับทำเป็นบอกว่าให้เขาตรวจสอบเหมือนจะ ใช้เส้นอะไรอย่างนี้นะครับ ท้ายจริงๆแล้วนะครับนะ บุคคลบุคคลนี้นะครับในกลุ่มนี้นะครับโหดเหี้ยมนะครับยิ่งกว่าที่เราคิดอีก นะครับเหี้ยมนะครับเขาเรียกว่าหลอกลวงสังคม นะครับลวงสังคม หลอกสังคม นะครับให้เข้านะครับไปนะครับหลง เอ่อเข้าไปหลงมัวเมา นะครับกับคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ของเขาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคอนเทนต์นี่มันเป็นคอนเทนต์บาปนะครับวันหลังอย่าหาทำนะครับ คุณไม่ เข้าหัวอกหัวใจกับคนคนคนบุญหรอกนะไอ้พวกนี้ครับ นักบุญนะครับเขาคิดว่าเขาไม่มีพูดเล่นนะครับการทำบุญเขาก็ไม่ได้ทำเล่น นะครับคุณขออะไรมาเขาให้ทั้งนั้นนะครับขอบริจาคมาเขาก็ให้นะครับขออะไรเขาก็ให้ นะครับแต่คุณไม่เคยมีใจบริสุทธิ์ให้เขา นะครับคุณไม่เคยมีใจให้เขา คนที่เข้าไปหาคุณคุณก็ต้องการนะครับให้เขา มีใจให้แต่คุณไม่เคยมีใจให้เขานะครับแบบนี้เขาเรียกว่าคนบาปโหดเหี้ยมนะครับเหี้ยมกว่าที่เราคิดไว้หลายหมื่นเท่าตัวนะครับแล้วนะครับอีกไม่นานนะครับ เอฟ ซี ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับที่ตามคุณเนี่ยนะครับในตามกลุ่มนี้อยู่นะครับกลุ่มของจำเลยทั้งสองนี่นะครับแล้วคุณจะได้รู้ว่าแล้วคุณจะต้องเจอคอนเทนต์อะไรอีกเยอะแยะ นะครับ ซึ่งมันแต่ละคอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์บาปหรือคอนเทนต์หลอกลวงหลอกให้พวกคุณเข้าไปติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงมงคล ชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับนะขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ทุกคนอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องลุงมงคลหาข่าวดีจัดและช่องลุงมงคล ชาแนลด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ